สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องนำโชคก็ขอเป็นสะพานบุญนะคะ มารับบุญกับน้องนำโชคด้วยนะคะ คุณแม่คะก็เป็นสะพานบุญนะคะ คุณปาน้ำฝน คุณแม่ทัศน์ คุณแม่นิยดา คุณแม่พนิตาน้องบูม คุณแม่นกเล็ก คุณแม่อรวรรณ คุณภาค คุณแม่คุกกี้ คุณแม่ข้าว แม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ อันนี้มารับบุญกับน้องนำโชคนะคะ น้องนำโชคพา คุณแม่ตักบาตรทำบุญตอนเช้านะคะ <coughs>
ยะถาวาริวหาปุราปริเวนตุสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏ
เลสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ติอายุวันโนสุขัง พระ
พลัง
รดน้ำมนต์บอกโอ้
<laughs> โจ๊ก
อาสาธุ
สาธุนะพี่ได้
เออเด็กวัดนี่
สาธุอาสาธุ
นำโจ๊กจะรดน้ำมนต์ให้ลูกตาบอก
เด็กวัด เด็กวัด เด็กวัดวันนั้นเอาไปถวายพระอาจารย์หานแล้วนี่ เด็กวัด เด็กวัด
เด็กวัดนะอา
ครับ ไปส่งหลวงตาไป
เสียงดี
ไปส่งหลวงตา ไปส่งหลวงตาถึงหน้าพระพิฆเนศปะ อ่ะ ทำบุญตอนเช้านะคะ ก็ มีกล้วยนะคะ ไปฝากน้องน้ำโพด้วยนะคะ อ่า ยังหน้าเธอหนุ่มหมอม <laughs> โอ้ยกาละมังนี่ใส่บาตรไม่เคยทันเลยหลวงตาย้อนกลับคืนไปปะไปไปไปเล่นกับกาละมังปะ <laughs> ไหน <laughs> หลวงตาต้องย้อนไป อ่า เด็กหญิงกาละมังแต่งตัวมัวแต่แต่งตัวหลวงตาบอกใส่บาตรไม่ทันนะเนี่ย อ่า อ่า อันนี้น้องนำโชคนะคะ จะทำยังไงโชค จะพาคุณตาเลาะไปไหนเนี่ย ฮะเอาเยอะเยอะเยอะเด็กงอแงตา <laughs> ตา เด็กงอแงตา ไม่อยากเดินไม่อยากยืนอยากจะไปตามหลวงตาอยู่นู่นนะคะนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ตัวจะปวดไปถึงไหนเนี่ยเอาไปเอาภาพสวยๆตรงดอกคูณหน่อยนี่เออโอ้ดอกคูณเหลืองอลามเลยนะบ้านเรา นะ อ่ะอ่ะวันนี้เป็นยังไงเนาะกระลงกระเลงกระเลิกกระลักเหลือเกินอันนี้ อ่ะคุณตาเดินในสนามนี่ดีกว่าคุณตา <laughs> ไหน ไหน โอ้ยดูนะคะแม่แม่ค่ะวันนี้วันนี้ห่าวห่าวเด็กวัดห่าว เด็กวัดนะอะไรไล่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 บูบูเลยไล่บูบูไล่บูบูไล่บูบูอะไรบูบูไปเลยไล่บูบูไปเลยเอาวันนี้มันหยอกอ่ะอ่ะอ่ะอย่าไปทำเดี๋ยวรั้วเขาพังโชค รั้วเขาพังโชค รั้วเขาพังตายายไม่มีเวลานะ อ่านี่ นี่ ไหนอ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าอย่าตาตา อีกแล้วตาอย่าไปเล่นของเขาอีกแล้ว โอ้ยพาออกพาออกงานนี่สงสัยนะคะนี่เตรียมเงินไปเสียให้เขาด้วยนะคะนี่ อ่ะเราก็แลกเหลือเกินอ่ะ อ่ะ อาจจะไปไล่น้องหมาอาจจะไปไล่น้องหมาปล่อยให้ไล่น้องหมาเลยใครจะวิ่งวิ่งวิ่งเร็วกว่ากันเออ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  ไหน ไปไหนเล่นอะไรกับหลวงตาอ่ะกับคุณตาอ่ะ โอ้โอ้ตาที่ไม่ไปเล่นกระปุกน้ำไม่ใช่ลูกฟุตบอลตาเตะโอ้ยดู อยากเตะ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 ลูกฟุตบอลตาอ่ะเตะอ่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 ะ ไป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  โอ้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 ดูมาไทยลูกฟุตบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณตาเขามีแรงเยอะก่อน เดี๋ยวจะให้เตะฟุตบอลอ่ะมาไหว้องค์พระอินทร์ ไป มาไหว้องค์พระอินทร์สามเสียมเอราวัณไป อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะป่วนกับคุณตาอ่ะป่วนกับคุณตานะคะนี่ แม่แม่จ๋า อ่ะมาดูน้องนำโชคป่วนแต่เช้าเลยโอ้ดอกคูณสวยๆนะคะแม่แม่จ๋าสวยมากเลยเอ้ยอะไรอะไรจะเด็ดดอกคูณให้แม่แม่เหรอฮะ ไหน สงสารคุณตาบ้างโชคอ่ะเอาวิ่งวิ่งว่าก็อยากให้คุณตาอายุสามสิบสี่สิบโชคเอ้ยจะทันคุณตาไหมนี่คุณตาเป็นทหารเก่านะวิ่ง ป่วนอีกแล้ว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  ป่วนอีกแล้ว กราบไหว้องค์พระอินทร์ทรงช้างสามเสียนเอราวัณ หน้าบ้านนะคะแม่แม่คะ นี่ นี่หลังจากทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ เป็นกำลังใจ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี